ก็จะทำไข่ปั๊มฮะไข่ปั๊มนี่เคยได้กินกะ
ได้ ไข่ปาล์ม อร่อยไหมครับตา
อร่อย
สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF คลิปนี้จะไปเที่ยวแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับสถานที่ที่ชัยไปในรอบนี้เนี่ยเปิดแค่ปีเดียวแต่บรรยากาศเนี่ยดีมากๆที่สำคัญเลยเนี่ยคุณตาเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยต้อนรับดีมากๆคลิปนี้เนี่ยชัยให้เป็นที่สุดในการท่องเที่ยวภาคเหนือรอบนี้เลยนะครับส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปดูคลิปแม่แจ่มกันดีกว่าไป กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี ช่องชัยเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับแค่มีคนมาดูคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ดีใจแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ลุงครับดอยหมื่นหมากมันไปทางไหนครับ
ประมาณ300 เมตร
ครับ
เลี้ยวซ้าย
300 เมตรเลี้ยวซ้ายเหรอครับ
เลี้ยวซ้ายจะมีศาลาอยู่
ครับ
ตรงสี่แยก
ขอบคุณนะครับ
ประมาณ
ปลายทางเนี่ยชื่อแคมป์หมื่นหมอกสองตายายข้างบนเนี่ยสวยมากๆแต่ระหว่างทางขึ้นเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ นี่แค่ทางขึ้นช่วงแรกนะครับเจอทางลูกรังเข้าไปแล้วสองข้างทางเนี่ยเป็นดินสีแดงฝุ่นก็เยอะมากๆ
ลุงครับดอยหมื่นหมากมันขึ้นทางนี้ปะครับ
คือตรงนี้ละคือตรงนี้ เออผมจำแวะพื้นที่ห้างกันเด้อ
อะไรนะครับ
ห้างคือมันที่ปากทางกันละ
อ๋อขึ้นดอยหมื่นหมากขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับ
เออขึ้นทางนั้น
พี่ครับดอยหมื่นหมากไปทางไหนครับ
โดยมือแม่
อ๋อตรงไปเหรอครับพี่
ที่เห็นถามทางไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นได้หลายทางมีแยกหลายแยกแล้วก็ไม่ได้มีป้ายบอก ทางเนี่ยเป็นทางชันแล้วก็ทางขึ้นเรื่อยๆมีเลนสำหรับรถ2ล้อที่เป็นปูนนั่นหมายความว่าไม่มีท่อระบายน้ำแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าครับ แล้วก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับทางเนี่ยเป็นเลนเดียวขับขี่เนี่ยค่อนข้างลำบาก ตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางลัดเลาะตามไหล่เขาพื้นเนี่ยเป็นพื้นดินสนิทเวลาขี่เนี่ยก็กลัวฉลับเหมือนกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยยังไม่ใช่จุดพีคนะครับนี่แค่เส้นทางช่วงล่างยังเหลือเส้นทางช่วงบนอีก ยังคงขี่ไต่กันต่อไปเรื่อยๆ ทางที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยไต่เขาขึ้นอีกแล้วนะครับ สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นไม้รกมีการปลูกข้าวโพดตามไหล่เขา ทางเนี่ยยังเป็นดินลูกรังนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่รู้ว่ามันชันหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยไต่เขาขึ้นเรื่อยๆ ด้านบนเนี่ยก็อากาศเย็นมากๆยิ่งสูงยิ่งเย็น ตรงนี้เนี่ยมีรถใหญ่สวนมานะครับไม่สามารถที่จะสวนกันได้ต้องหลบให้1คัน ตอนนี้ขึ้นมาบนยอดแล้วครับเป็นทางลูกรังต่อเส้นทางเนี่ยไม่ได้ขี่ยากเพราะว่าไม่ได้เป็นทาง slope ขึ้น บอกไว้ก่อนนะครับว่าชัยเนี่ยอาจจะพูดคำว่าแคมป์หมื่นหมากหรือว่าแคมป์หมื่นหมอกเอาเป็นว่ามันคือที่เดียวกัน มีหลายป้ายครับบางป้ายเนี่ยใช้คำว่าหมอกส่วนบางป้ายเนี่ยใช้คำว่าหมาก ตอนนี้ถึงบนยอดดอยแล้วครับบรรยากาศที่มองไปข้างล่างเนี่ยสวยมากๆเห็นเมืองแม่แจ่มป่าบงเปียงแล้วก็ดอยอินทนนท์ ตอนนี้ไปนั่งรอเจ้าของแคมป์กันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ดอยหมื่นหมากแล้วนะครับอยู่ที่แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ทางขึ้นมาก็แบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับว่าไม่ง่ายนะเพราะว่าเส้นทางมันก็ยังไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับถนนก็เป็นลูกรังผสมกับปูนประมาณเนี้ยแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยถ้าเป็นรถยนต์รถเก๋งเนี่ยใช้ว่ายากนะการขึ้นมาเนี่ยยากเลยแหละแต่ว่าถ้าเป็นรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยบิ๊กไบค์พวกอะไรเงี้ยได้นะขึ้นมาไม่ยากตอนนี้ชัยก็รอคุณลุงที่เขาเป็นเจ้าของลานกางเต็นท์นะครับเมื่อกี้โทรติดต่อไปแล้วแหละเขาบอกว่าลุงยังอยู่ข้างล่างเดี๋ยวค่อยขึ้นมาก็ได้เพราะว่าห้องน้ำตอนนี้มันล็อกอยู่ลุงจะทำธุระที่ธนาคารนะครับแล้วค่อยให้ชัยขึ้นมาแต่ชัยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมารอที่นี่เลยดีกว่ามานั่งรอที่นี่เลยจะได้หายร้อนหายเหนื่อยด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณ Honda CBR ข้างบนมากนะครับที่พาขึ้นมาได้ขนาดนี้สงสารน้องนะเพราะว่าน้องเป็นรถสปอร์ตเหมาะกับขี่ในเมืองแต่ว่าชัยเอามาขี่ขึ้นเขาแบบนี้ก็สงสารน้องนะเดี๋ยวค่อยไปเช็คให้ละกันว่าจะเป็นอะไรบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะดอยหมื่นหมากเนี่ยชัย search เจอใน แผนที่แล้วก็ดูรีวิวซึ่งรีวิวก็ไม่ได้มีเยอะมากนะค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่กับชาวบ้านนะอารมณ์ feel นั้นนะก็เลยอยากจะมานะครับคลิปนี้มันต่อจากคลิปอินทนนท์จริงๆหลังจากที่จบคลิปอินทนนท์เนี่ยชัยก็ลังเลนะว่าจะมาที่นี่ต่อดีหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะขึ้นลำบากไปไปมาก็แบบว่าตัดสินใจมาดีกว่าความประทับใจแรกก็มีแล้วนะก็คือวิวที่สวยเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าที่ลานกลางเต็นท์ตายายไป
แคมป์หมื่นหมอกสองตายาย บรรยากาศช่วงบ่าย มองเห็นเมืองแม่แจ่มที่สวยมากๆ มีดอยอินทนนท์เป็น background บรรยากาศช่วงบ่ายที่แดดร้อน แต่ยังคงมีลมเย็นๆพัดสร้างความรู้สึกสบาย ชัยนั่งรอตาซึ่งเป็นเจ้าของลานกลางเต็นท์มาเปิดร้านให้ครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยชัยพักแค่คนเดียว มีนักท่องเที่ยวแค่คนเดียว เสน่ห์ของที่นี่เนี่ยคือความเป็นธรรมชาติ มีแค่ลานกลางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำ ซึ่งชัยคิดว่านี่เนี่ยคือสิ่งที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่ต้องมีอะไรมาแต่งเติม
คุณตาที่เป็นเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยน่ารักมากๆนะครับเมื่อวานเนี่ยตอนที่ชัยติดต่อจะมากางเต็นท์เนี่ยชัยก็โทรมาหาเขาเขาไม่รับเขาก็โทรกลับพอวันนี้ที่คุยกันคุณตาให้มารอข้างบนใช่ไหมครับตาเขาจะไปธนาคารก่อนเขากลับมาเนี่ยเขาก็โทรมาอีกเขาบอกว่ารอแป๊บนึงนะกำลังจะขึ้นมาแล้ว
ชัยใช้เวลานั่งรอ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ชมวิวจากด้านบนที่เห็นดอยอินทนนท์และเมืองแม่แจ่ม กว่าจะได้มาบนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เส้นทางทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก แต่ถ้าขึ้นมาได้รางวัลเนี่ยก็คือวิวที่ไม่ว่าจะนั่งนึกยังไงก็หาที่ติแทบไม่ได้เลยครับ
ที่ดอยหมื่นหมอกที่นี่นะครับลานกางเต็นท์ตายายเนี่ยไม่มีของขายนะครับมันจะเป็นลานกางเต็นท์แบบโล่งๆเลยแล้วก็ถ้าจะลงไปเพื่อไปซื้อของกินแล้วก็ขึ้นกลับมาเนี่ยน่าจะเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวตอนนี้ชัยมีน้ำมาแค่ขวดเดียวนะเดี๋ยวจะถามตาเขาว่าหาอะไรกินได้ที่ไหนบ้างแต่เท่าที่ดูตอนนี้ไม่มีก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรกินประมาณนี้แหละ
<laughs> ตาที่นี่ไม่มีอะไรขายเหรอครับ
อัน
อ๋อมีพอดีมีน้ำมาขวดเดียวนึกว่าจะมีอะไรขาย
มีน้ำมีกินกับตา
ได้กินอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับไม่เป็นไร
ได้อันอย่างก็อันมาม่าก็มี
ได้มาม่าก็ได้ครับสวยดีครับที่นี่อันนี้ขี่ดีมขึ้นมาอะไรเหรอครับเนี่ย <laughs> ทางก็ยากขี่ยากเหมือนกันนะครับ
แบตบดกับเสียบอันนี้ของตานี่ก็ได้อยู่
ได้ครับตามเมื่อกี้มันเห็นไอ้ดอยอินทนนท์เลยปะยอดดอยอินทนนท์
เห็นอยู่ อินทนนท์เนี่ย
เห็น
ที่หมอกขาวๆอ่ะ
เห็นมันเป็นเจดีย์อะไรด้วยอะครับ
นั่นเป็นของพระราชินีครับของอันพระเจ้าอยู่หัวนะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ครับเห็น เดี๋ยวเย็นๆมากินมาม่าก็ได้ครับแต่ว่าตามไม่ได้ไปไหนแล้วใช่ไหมครับเนี่ยอยู่
มาได้ไปไหนละ
ได้ครับ
ถ้าจะเอาอะไรต่างๆกับตาก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ดี
ได้ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็บอกให้ตาจะลงไปที่บ้านก็เอาขึ้นมาให้
ครับ
อยากได้หมูกระทะก็จะลงไปเอาให้ก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่กินหมูไม่กินสัตว์ใหญ่อะครับ
ตอนเช้านี่ตา จะนึ่งข้าวเหนียวให้ นึ่งข้าวเหนียวก็จะทำไข่ปั๊มฮะไข่ปั๊มนี่เคยได้กินไหม
ได้ ไข่ปาล์ม
ไข่ปิ้งไข่หมก
เคยดูในทีวีเขาจะเอา
ใส่ควัก
ใส่ใบไม้เหรอครับ
ใส่ใบตองใบกล้วยอะ แล้วก็ ทำมันสลดหน่อยเกลือหน่อย คนๆแล้วก็ปิ้งในเตา ก็ย่างให้มันแห้ง
ได้ครับ
<laughs> พวกตอนเช้าเนาะ
เปิดนานยังครับเนี่ยตา
เปิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาปีแล้ว ได้ปีหนึ่งปี
อ๋อได้ปีหนึ่งพอดีเป็นที่ของตาใช่ไหมครับก็เลยปรับจากทำไร่มาทำแคมป์
แม่นเป็นที่ของตาก็เป็นคนบุกเบิกให้
อ๋อพ่อของตาเป็นคนบุกเบิกแถวนี้ให้แล้วชาร์จแบตตรงไหนครับเพราะว่ามีกล้องมาหลายตัวดูข้างในได้ไหมครับเนี่ย
ได้
อ๋อ
เนี่ยยายเอาน้ำมาเอาน้ำขวดเอา
อ๋อได้เดี๋ยวซื้อที่นี่กินก็ได้ครับมีน้ำแข็งป่ะครับหรือว่าไม่มี
เอ๊ะน้ำแข็งบ่ได้มาถ้าจะเอาตาลงปล่อยก็เอาขึ้นมากันนะ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ปิดเมื่อตาพลิกบ้านมา
อ๋อ
เดี๋ยวก็ให้ยายมาทำ
อ๋อทำไอ้นี่ด้วย สะไอเขาเรียกว่าทอผ้าใช่ป่ะ
ผ้าตีนจก
ผ้าตีนอู้
ผ้าสิ้นตีนจกอะ โอ้ย ใส่ โอ้ยเอาไปกินได้
ได้ครับ
บรรยากาศช่วงบ่ายที่แคมป์หมื่นหมอกสองตายาย ตาเจ้าของลานกางเต็นท์ออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่น
ชัยเริ่มกางเต็นท์เสาไฟชี้ที่ถูกเรียงตัวต่อเป็นท่อนยาวสำหรับเสาเต็นท์ผ้าใบที่กันแดดและกันน้ำค้างถูกคลุมกลายเป็นเต็นท์สำหรับ1คนนอน บรรยากาศอำเภอแม่แจ่มช่วงบ่ายที่แดดยังคงร้อนอยู่ในขณะเดียวกันแสงก็ค่อยๆอ่อนตัวลงทุกชั่วโมงทำให้บรรยากาศที่ชัยดูอยู่เนี่ยไม่ซ้ำกัน สถานที่ที่เคยเป็นไร่ข้าวโพดถูกเปลี่ยนเป็นลานกางเต็นท์ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวคล้ายๆกับเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เห็นโลกใบใหม่ได้เห็นวิวที่สวยอยู่ที่เราเลือกจะไปหรือไม่ไปแค่นี้เองครับ
มันมีที่มันงามๆนี่มันมีได้อยู่เมื่อคืนวันก่อนซืนวันซืนก็แต่เช้าที่มันงามๆมีวันหนึ่งนี่กับมันการนักเหมือนกันนี่กับมันเป็นหมอกฝน
อืม
หมอกฝนนี่มันจะอุ้มมดแต่มันบอกให้หันอย่างอ่ะ
อ๋อมันก็ไม่ค่อยสวยเพราะมันแน่นไปใช่ไหมครับ
มันแน่นตันหมดเลยแต่มูนี้ตันหมดเลยเอาถือว่าเมื่อเช้านี่เขาพอถ้ามันเวลามันนี้มันพอหมอกนี่มันมุงมดมันเหมือนทะเลหมอกก็
อ๋อหมอกมาทุกวันแล้วแต่วันว่าสวยไม่สวยใช่ไหมครับตา
ตอนนี้เดี๋ยวชัยจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปอาบน้ำบนดอย อาบน้ำบนดอยเนี่ยเย็นสบายมากๆ ตาเล่าให้ฟังนะครับว่าน้ำเนี่ยออกมาจากธรรมชาติคล้ายๆกับน้ำแร่เป็นน้ำที่สะอาดมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะได้มีโอกาสมาอาบน้ำบนดอย
ตอนนี้ประมาณ5โมงแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้ววิวสวยมาก ตรงนั้นจะเป็นแม่แจ่มนะครับ แม่แจ่มแล้วก็โซนแถวๆตรงเขียวๆอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นป่าปงเปียง แล้วก็ข้างบนจะเป็นดอยอินทนนท์ดีมาก แล้วก็ลานกางเต็นท์ตอนนี้มีชายอยู่แค่คนเดียวด้วยนะครับ ชอบมากๆ อันนี้ตาไข่เท่าข้างล่างเลยนะ
ฮะ
ไข่เท่าข้างล่างเลย
เออไข่ปอปอข้างหลัง
เออทำไมไข่ไม่ไข่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะครับ เอาคน
<laughs> มันจะได้มอกมาเป็นจิ้โมเป็นเพื่อนที่
อ๋อ
ตาอยู่นี่บ่ได้จะว่าเอามาขายแบบกินกับห้อย
เยอะใช่ไหมครับ
เยอะ อยากกินของเมืองนะ
อะไรนะครับ
มัน ที่ทำเองที่แม่แจ่มนะ เหล้าขาว
มีเหรอครับ
มีอยู่
ลองกินก็ได้ครับ
อยากกินบ้าง แน่น เนี่ย นี่ลองจิ้มเนาะ เดี๋ยวตาจิ้มให้ก่อนเนาะ
หวาน
หวาน
โอ้ยทำไมหวานน่ะตา
เออ ถ้าจะได้อยากจิ้มมันก็เอาเลยเด้อ
โอ้หวาน
เอา ในโอ่งเดี๋ยวเพิ่นเอาไป ทำหง หม้อมัน ไว้มันย้อยลงจะน้อยจะน้อยอ่ะปิดปัดปิดปัดอ่ะ
อ๋อ
มันถ้าเอามักกันเอานักน้อยก็ได้ ถ้าว่าถือว่าเอานักน้อยก็ได้นะ
ร้อนร้อนคอ นะครับเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งครับ
เอาเลย กินได้เนาะ ถึงร้อน เดี๋ยวตาปิด
ได้ครับ
เอาไปให้ เอาไปทั้งหมดเลย
อ๋อหมดเลยใช่ไหมครับ
เอาไปหมดเลยเอาใจถ้วยนี้ไปก็ได้
ได้
ตัวยาวๆเนาะเอาไปสแกนลองไปจิ้มสแกนกัน
ครับ
ลำเนาะ ไปจิ้มเลย
แบบที่เห็นตาเนี่ยชวนกินข้าวหมักของแม่แจ่มรสชาติเนี่ยหวานมากๆอารมณ์คล้ายๆกินข้าวหมากแต่ว่าเวลากินเนี่ยจะร้อนคอ สำหรับชัยเนี่ยกินไปทั้งหมด3แก้วนะครับเพราะว่าข้าวหมักที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆ ส่วนตอนนี้กลับมาที่ลานกลางเต็นท์ตาเนี่ยให้ของกินมาเยอะทั้งกล้วยที่ปลูกเองแล้วก็น้ำดื่มทำให้ชัยมีความรู้สึกครับว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเที่ยวที่นี่ สิ่งดีจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับถ้าชัยไม่เริ่มออกเดินทางเหมือนการเดินทางมารอบนี้ได้เจอแคมป์ที่สวยแล้วก็ได้เจอตาที่ใจดีมากๆได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำกินในสิ่งที่ไม่เคยกินได้กลับไปมีความรู้สึกเหมือนเป็นเด็ก ลานกางเต็นท์ที่แสนน่ารักที่ไม่ได้มองทุกอย่างเป็นธุรกิจการต้อนรับและการพูดจาเนี่ยทำด้วยใจไม่ใช่แค่ใจหรอกครับที่จะสัมผัสได้ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่สักครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเดียวกัน มีคนบอกไว้ครับว่าการเดินทางคนเดียวเหงาไหมชัยก็จะตอบเสมอครับว่าเวลาเดินทางสิ่งที่จะได้รับเนี่ยก็คือน้ำใจจากสองข้างทางหลายๆคนเนี่ยกล้าเข้ามาทักกล้าเข้ามาคุยก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับใคร และนี่แหละครับคือความสุขในการเที่ยวคนเดียว
แล้วบรรยากาศแม่แจ่มสมัยก่อนมันก็เป็นป่าๆใช่ไหมครับตา
เป็นป่าหมดอะ
อ๋อ
ที่ฟอยหมดนั้นนี่เป็นป่าหมดอะที่ฟอยมงมาหมดนั้นมันจะมีองค์มงลุ่มนี่น้อยเดียว
อ๋อมันมีแค่นิดเดียว
มีแค่นิดเดียวลุ่มนี่เลยกับหมู่นั้นมันมาสร้างมะลุงที่ฟอยอันที่ฟอยแจ้งๆนั้นมันเป็นพระเทพมาสร้างราชประชาโรงเรียนราชประชา
สองดวงนั้นใช่ไหมครับ
ส่งดวงนั่นน่ะพระเทพมาสร้าง
อ๋อ
โรงเรียนราชประชาบอกกี่ปีแล้วลูกเลยกับที่โรงพยาบาลกันนี่เนี่ยที่อันหย่อมลุ่มนะที่ฟอยเป็นถ้อยลุ่มนะ
อ๋อแล้วก็เป็นป่าๆตาก็อยู่ที่นี่มาตลอดแต่มันน่าอยู่นะชัยว่า
แม่น
แล้วที่ตาใช้นี่น้ำอะไรครับเนี่ยสะอาดน้ำเวลาอาบ
น้ำสะอาดดีน้ำตาที่ตาต่างมานี่ของภูมิภาคแล้วก็ที่เทศบาลเอามาส่งนี่มันเป็นน้ำไม่ออกหูนะน้ำออกหู มันออกดอยนะ
อ๋อ
มันออกหูในดอยแต่ละบุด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 แล้วก็เปิ้นเก็บมาเก็บไว้ท่านเก็บไว้เวลาเทศบาลจะเอามาก็ไปเปิดก๊อกเอามาจ่าย
อ๋อ
เอามาส่งให้เปิดก๊อกเอามาจ่ายมาส่งให้
ครับ
มันเป็นน้ำออกหูออกดอยจากดอยมานะ
คล้ายๆกับน้ำแร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
คล้ายๆนะ
ช่วงเวลา2 ทุ่มตาเนี่ยชวนออกมาคุยการคุยระหว่างคนสองคนจากยุคสองยุคเปิดใจคุยกันแบบไม่มีกำแพงท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ ชัยไม่ต้องการคุยเพื่อที่จะสัมภาษณ์ให้ได้คำตอบแต่การคุยระหว่างชัยกับตามันเป็นการคุยที่ออกมาจากธรรมชาติเหมือนคนรู้จักเหมือนญาติที่กำลังคุยกันอารมณ์นี้รู้สึกดีมากๆครับ ช่วงเวลา6 โมงเช้าแสงของพระอาทิตย์กระจายมาที่ขอบฟ้าทิวเขาที่ดำทะมึนแต่ท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีส้ม ทะเลหมอกที่ขึ้นอยู่บางๆปกคลุมเมืองแม่แจ่มแสงไฟฟ้าจากไกลๆที่ยังไม่ได้ปิดให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูดวงดาว ชัยออกมาเดินดูวิวและสัมผัสอากาศเย็นที่ลานกลางเต็นท์ซึ่งปลูกดอกไม้และมีสิ่งก่อสร้างจากไม้ทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมชาติ พระอาทิตย์สีส้มจัดของวันค่อยๆขึ้นมาจากท้องฟ้าแสงสีส้มเปลี่ยนเป็นสีทองบรรยากาศของเช้าวันใหม่ที่สดใส ทำให้รู้สึกสดชื่น ใบไม้หลังคาผ้าใบเต็นท์ที่ถูกฉาบด้วยหมอกตอนกลางคืนทำให้รู้สึกสดชื่น ภาพบรรยากาศแม่แจ่มที่น่าจดจำถูกเผยให้เห็นตรงหน้าสถานที่นี้ไม่ใช่มีเสน่ห์แค่สถานที่แต่หมายถึงคนวิวและสภาพอากาศและนี่แหละครับคืออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห โอ้
อ๋อไฟต้องไม่แรงด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราเอาปืนมาไหนก็เติม
<laughs> เป็นอาหารเหนือเหรอครับตาล
ฮะ
เป็นอาหารเหนือใช่ปะครับ
อา
อาหารเหนือ
หารเมืองเนี่ย
แล้วในไข่นี่ตาใส่อะไรเข้าไปบ้างครับเนี่ย
ใส่ ผงชูรสนิดหน่อยกับเกลือ
อ๋อโอ้โอ้โอ้ครับ แต่เริ่มสุกแล้วนะครับ
เริ่มสุก
อร่อยไหมครับตา
อร่อย อาหารเมืองเหนือ
เค็มๆนิดนึง อันนี้ตาใส่แค่ผงชูรสเหรอครับเนี่ย
ผงชูรสใส่นิดเดียวแล้วก็เกลือใส่
เอออร่อยอร่อยครับ
แล้วแม่ยายอยู่นี่มันหุงต้มผักจีน้ำพริกน้ำปู
อ๋ออ่ะกับข้าวนี่แบบถ้ายายอยู่นี่ทำให้แบบ
แบบพื้นเมืองแต่
พื้นเมืองอ๋อ
หยกกล้วยอ่ะมันย่างเอามาแกงให้คนกินนะ หยกกล้วย
หยวกกล้วย
หยกกล้วยอ่ะเอามาทำอาหารให้คนกินใส่เนื้อเห็นน้อยนี่นะ
ตาพูดไว้อยู่คำหนึ่งนะครับ ว่าให้กลับมาหาตาอีก แล้วรอบหน้าให้พาแฟนมาด้วย กลับมาอีกเนี่ยรับปากนะครับ แต่ว่าพาแฟนมาไม่รับปาก จริงครับ การเชิญชวนกลับมาอีกรอบหนึ่งทางการขายก็เพื่อจะได้ให้มีลูกค้าอีก แต่สำหรับชัย สายตา ท่าทาง และน้ำใจ ใจสัมผัสได้ครับ ว่าตาเนี่ยอยากจะให้มาเที่ยวอีก อยากจะให้มาดูบรรยากาศ หมอก ด้วยความจริงใจ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าใจไม่ออกเดินทาง แล้วก็ต้องเป็นการเดินทางที่เดินทางคนเดียวด้วยนะครับ ความรู้สึกเนี่ยก็คือโชคดีมากๆ ที่ได้มาเที่ยวที่นี่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ได้รู้จักกะตาเจ้าของลานกลางเต็นท์ที่ทำไข่ป่ามให้กิน ได้อาบน้ำบนดอยจากน้ำธรรมชาติ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเย็นมากๆ ได้กินข้าวหมักของอำเภอแม่แจ่ม ได้ขี่รถขึ้นดอยบนเส้นทางแปลกๆ ได้เห็นวิวที่น้อยคนเนี่ยจะเห็น ที่สำคัญเลยเนี่ยได้รู้จักกับคนแม่แจ่มคุณตาที่ใจดีมากๆ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ตกหลุมรักแม่แจ่มได้ยังไงล่ะครับ